ของสดเนี่ย จะได้อะไรต่อ เมนูตำๆเนี่ยก็คือเมนูหลักนะ กับลาบก้อยซอยแซ่บเป็นสนะ จริงก็มีนะทุกคนแต่ว่าไม่อยากเอาใส่เดี๋ยวมันอืดเนาะ ก็เลยยุ้มกินเอา ตามจริงผักก็มีนะแต่ว่า จานอิ่มผักนะ อยากเน้นหอยแครงเป็นหลัก ก็เลยบ่เอาผักมากิน หนูตำใส่น้ำปูนะ ของภาคเหนือน่ะน้ำดำๆน่ะสีมันก็เลยสีแบบนัวเนาะมันจะนัวทุกคลิปอ่ะ สีส้มตำหนูสีนัวอย่างนี้หมดทุกคลิปเพราะหนูใส่น้ำปู ของภาคเหนือนะทุกคนน้ำดำๆนะใครกินเป็นไหม มันจะทำให้สีส้มตำสวยมาก มันคำใหญ่ๆมันแซ่บ แซ่บ
มาเยอะก็กินไม่หมดเลย
แหละ
มาเยอะก็กินไม่หมดเลย
พอดีพอดีแซ่บ มักกล้ากินยังก็แซ่บขอบคุณค่ะ สาเหตุที่ทำเพจนี้ขึ้นมาก็คือว่าเป็นคนชอบกินแล้วก็ตั้งชื่อเพจก็เพราะว่าเป็นคนกินอะไรก็อร่อยนะ บ่มีหยังหลายชื่อเพจข่อย แม่นอยู่ดอก ช่องข่อยนี่เฮ็ดให้คนกินข้าวแซ่บเลย ว่าหอย2 กิโลนี่ กะว่าจะไม่หมดนะ ป้าดอัศจรรย์เด้กินเบิด คลิปข่อยหลายหลายเด้ข่อยกำลังสิตัดคลิปอยู่ ให้หมู่เจ้าเบิ่งลงให้หมู่เจ้าเบิ่ง ข่อยค้านไหมคลิปตั้งแต่พุ่นหน้าหนาวพุ่น ก็มี อิ่มแล้วล่ะ ไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน ข่อยจะมาผัดกะเพราอ่อนหมึกสายให้เบิ่งมาให้กินสะดอกกินให้เบิ่งมื้อหน้าไปก่อนเด้อ ขอบคุณค่ะ